ทุกวันน่ะมีคดีฆาตกรรมเยอะแยะมากมาย ทำไมคนที่ฆาตกรรมสมมติว่า3จังหวัดภาคใต้เนี่ยสมมติเขาจับได้เราจับเขาได้เราไม่ไปดูที่บ้านกันพวกเขาก็ฟังเพลง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือพูดง่ายๆว่าคนที่เป็นฆาตกรเนี่ยเขาฟังเพลงกันทุกคนดังนั้นเราใช้บอกถ้าเขาบ้าเพลงลูกทุ่งเขาบ้าหลวงไก่หรือเขา บ้าสายันสัญญาเราก็ต้องบอกว่านี่ก็คลั่งเพลงสายันสัญญาแล้วไปฆ่าคนหรือเปล่า
จากเหตุสังหารโหด นักร้องนำและมือเบสฉายาอเวจี วงร็อกแนวแบล็กเมทัลชื่อดัง เมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมาทำให้เพลงแนวเมทัลกลายเป็นจำเลยของเหตุความรุนแรง เพลงเหล่านี้คนมักเรียกว่าเป็นเพลงใต้ดิน ซึ่งตั้งแต่ปี 2534 เป็นต้นมา ประเทศไทยเริ่มได้รับอิทธิพลมากยิ่งขึ้น มีวงดนตรีเมทัลสัญชาติไทยมากมาย ตั้งแต่ Herotics Angels Heavy Mod ดอนผีบิน ที่มียอดขายเทปถล่มทลายหลายแสนตลับ สร้างความประหลาดใจให้กับกลุ่มเพลงบนดินด้วยซ้ำ
เขาอยู่กันใต้ดินเนี่ยนะครับ พออย่างนั้นปั๊บมันก็เลยเริ่มขยับขึ้นมาได้รับความสนใจมากขึ้นมากขึ้น แต่เขาก็จะมีแฟนเพลงกลุ่มเล็กๆของเขา หลังจากกลุ่ม Herotic Angel ดอนพีบินก็เริ่มมีวง December มีวงพลาน มีโอ้ยคราวนี้มีกันเยอะ และคนกลุ่มนี้เขาจะรวมตัวกันจัดกิจกรรมกันบ่อยๆ เพราะเขาใกล้ชิดกันเขาแทบจะรู้จักกันหมดเลยแฟนเพลงก็
แต่ภาพลักษณ์การแสดงออกบนเวทีที่ดูรุนแรงของดนตรีที่ถูกเรียกว่าใต้ดินเหล่านี้ ทางด้านศิลปินเมทัลชื่อดังสัญชาติไทย อย่างวง December ก็ออกมายืนยันว่าเป็นเพียงภาพการแสดงออกภายนอก
พี่ไม่เคยคิดว่าดนตรีที่พี่เล่นเนี่ยหรือว่าดนตรีเมทัลเนี่ยมันเป็นดนตรีใต้ดิน แต่ว่ามันถูกนิยามขึ้นจากอาจจะ จากกลุ่มคนฟังหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ มันรู้สึกมันในหัวใจมั้งอะไรแบบนี้คือพี่ก็เข้าใจแต่ว่าไม่ได้แอนตี้อะไรแต่ว่าพี่รู้สึกว่ามันก็คือดนตรีอีกแนวหนึ่งที่ยังไม่ค่อยได้รับการแพร่หลายเท่านั้นเอง ผู้ใหญ่ก็อาจจะมองว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อเยาวชนต่อพฤติกรรมต่างๆในของคนในสังคมเด็กในสังคมอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยหารู้ไหมว่าทุกวันนี้ก็น่าจะรู้กันหมดแล้วว่าคนเล่นดนตรีเมทัลจริงๆแล้วมันน่ารักมาก <laughs> ชีวิตจริงมันน่ารักมากแล้วก็แบบ มันมีวิถีแบบคนทั่วๆไปนี่แหละ บางครั้งบางคน อาจจะมีจิตสำนึกมีสามัญสำนึกดีกว่าคนที่แต่งตัวดีๆอีกหลายๆคนนะ
<laughs> แต่ปัญหาที่เกิดขึ้น หน้าที่ของผู้ชี้แจงควรจะต้องให้ข้อมูลกับสังคมว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ไม่ใช่โทษสิ่งที่สรุปง่ายที่สุด
คือถ้าเกิดสังคมที่เขาซีวิไลแล้วเนี่ย คือผู้รับผิดชอบสังคมเนี่ยต้องออกมาชี้แจง ต้องไม่ใช้ให้เพลงเป็นแพะรับบาปทุกครั้งเนี่ยเราจะโทษฟ้าโทษฝนโทษไปหมดประเทศไทยชอบ
เกมโทษการ์ตูน
แช่โทษสารพัดเลยไม่เคยมาโทษว่า สังคมเนี่ยพูดง่ายๆว่าให้ความสนใจกับเยาวชนกับคนในสังคมบ้างไหมครอบครัวสนใจลูกหลานตัวเองบ้างหรือเปล่าความรู้จาก กระทรวงศึกษาที่ให้กับคนไทยเนี่ยมันดีพอที่จะพร้อมที่จะต้อนรับเป็นภูมิคุ้มกันต้อนรับในสิ่งที่มันเข้ามาทะลักทะล้นเข้ามากับ social network กับโลกที่ไร้พรมแดนในวันนี้หรือเปล่า
การสรุปว่าดนตรีเป็นสาเหตุที่ทำให้คนคลั่งและแปลงเป็นฆาตกรนั้น ดูจะเป็นสิ่งที่เหมารวมเกินไป สิ่งที่สำคัญกว่าคือการตามหาสาเหตุที่แท้จริง รวมถึงสร้างภูมิคุ้มกันของสังคม แต่สุดท้ายการเลี้ยงดูที่ใกล้ชิด ความอบอุ่นของครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญที่สุดก่อนที่เราจะโทษปัจจัยภายนอกอื่นๆ ปรัชญาอรเอก เนชั่นทีวี รายงาน
เนี่ยนะครับ
จริงๆ ความบันเทิงสร้างสรรค์หลายๆอย่างมันก็ถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกรหมดแหละเวลามันเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นมายังจำได้ไหมมีเกมนะที่มี ไปทำตัวเหมือนคนร้ายในเกมเนี่ยนะเพื่อที่จะกบฏต่อสังคมนะคะ
อืม ครับ
จะว่าไปไม่ใช่แค่ครอบครัวอย่างเดียวคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วมันเป็น ธรรมชาติของวัยรุ่นอย่างหนึ่งที่จะต้องการ เคลื่อนผ่านช่วงวัยของวัยเข้าไปอะว่าเขาเนี่ย มีจิตวิญญาณมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วพอสุดท้ายดิฉันก็เห็นว่าคนเป็นศิลปินหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยดูรุนแรงสุดท้ายก็มันจะมีโหมดที่น่ารักอะนะคะหรือจะเป็นการเมืองก็แล้วแต่นพจักรเนอะทุกคนมันจะมีโหมดน่ารักโหมด
ครับ อืม ใช่ ครับ อืม
น่าชังกันหมดทุกคนละมั้ง <laughs> ใช่ไหม
<chuckles>
เป็นธรรมดาของมนุษย์เนาะ
ช่วงเวลาแล้วแต่ช่วงเวลาของคนนะครับ
ใช่